วันนี้เราจะมาทอดปูอัดนะครับ เป็นเมนูที่ เวลาปาร์ตี้หรืออะไรคุณก็ใช้ได้ กินได้ กินได้ดีกว่าใช้คำว่ากินได้ อะไรแกก็ตั้งเตาก่อนนะ ตั้งเตา น้ำมันก็พอประมาณ พอที่มันจะท่วมไอ้ที่เราจะทอดอ่ะ แล้วเราก็มาแกะด้วยปูอัดมันมามันไม่สุก เราก็ต้องมาทอดให้มันสุกก่อนเราถึงจะกินได้ จะกินแบบเย็นหรือจะกินทอดหมดเลยใจ
ชอบ
ทอดหมดเลยจ้ะ
อ่ะฮะ
เพราะอันตรายการกินอะไรดิบๆมัน เสี่ยง ปูอัดที่เราใช้วันนี้ก็ซื้อได้ตามเซเว่นหรือจะใช้เพื่อนจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ใช้ได้นะฮะ เห็นไหมยังดิ้นอยู่เลย นี่คือเนื้อสดๆแต่เราต้องดูก่อน น้ำมัน ตั้งเตาน้ำมัน เราควรจะโรยเกลือไปประมาณ1หยิบมือ ที่น้ำมันนะฮะ โอเค ให้น้ำมันมัน เซ็ตตัว นี่เรียกว่าเซ็ตตัวหรือมันทอดแล้วจะไม่ติดกระทะ ผมทำวิธีนี้มันก็ทอดแล้วไม่ติดกระทะ มาตลอด ตอนนี้เริ่มเดือดได้ที่แล้ว เราก็จะเริ่มปล่อยปวดลงไป นี่เราจะทอดสูตรเดียวกับที่ว่าตาม ร้านลูกชิ้นเขาจะทอดกัน กระทะที่ใช้เป็นกระทะสแตนเลสนะครับ เพื่อกระจายความร้อนได้ดี มาดูใกล้ๆปุ๊บดูความฉ่ำความน่ากินของมัน ทอดไม่นานนะ กะคร่าวๆ1นาทีนิดๆก็พอ เดี๋ยวเราจะเร่งไฟขึ้นนิดนึง เตรียมเป็นไฟเลยนะ เด็กๆก็ทำได้นะ ผู้ใหญ่ก็ ทำไป จะกินก็ทำ ต้องบอกเลยว่าเมนูนี้ไม่มีส่วนผสมของกัญชานะ ลายอะไรเราอะ อ๋อ มันก็สังเกตดูเนื้อมันแบบพอกึ่มๆมันก็กำลังดี ยกเว้นถ้าเกิดปูอัดเราฟรีซมานะเราก็อาจจะต้องทอดหรือรอมันละลายน้ำนิดนึงแต่เนี้ยเราไม่ได้เป็นปูอัดฟรีซเราซื้อแบบแช่เย็นมาเฉยๆกลิ่นเริ่มมาแล้วตอนนี้กลิ่นเริ่มมาแล้ว เราทอดแบบพวกร้านลูกชิ้นทอดนะคือข้างนอกมันจะ กรอบๆนิดนึงข้างในมันจะ นุ่มๆนี่เป็นแบบสูตรที่ผมชอบส่วนตัว แต่ถ้าเพื่อนๆมีสูตรอื่นที่อยากกินก็ แล้วแต่ ไม่มีตายตัว ของกินมันขึ้นอยู่กับ ความอร่อยของแต่ละคน สำหรับเมนูวันนี้เราหลังจากทอด ปูอัดเสร็จเราจะทอดเฟรนช์ฟรายต่อนะฮะ เราจะได้ไม่ต้องมาตั้งน้ำมัน 2-3 รอบ จริงๆระหว่างรอปูอัดเดี๋ยวเรา ไป หยิบเฟรนช์ฟรายเขาหยิบมาให้เราแล้วเราก็จะทอดเฟรนช์ฟรายอันนี้ซื้อง่ายยี่ห้อนี้ก็ใช้ได้นะ กินง่ายดี ปริมาณก็พอดีกินต่อหนึ่งครั้งโอเคปูอัดเริ่มกินได้แล้ว เราลืมเอา ตัวเขาเรียกอะไรตัวตะแกรง ไม่ต้องถามถึงเรื่องว่าเฮ้ยมันอมน้ำมันไหมของทอด เดี๋ยวเราค่อย เสด็จน้ำมันเอง ลืมเตรียมกระดาษต้องขอโทษ เพื่อนๆด้วยนะฮะ ต่อไปเราจะทอดเฟรนช์ฟรายนะฮะ เฟรนช์ฟรายเวลาทอดในการทอดจริงๆเนี่ยหนึ่งครั้งอ่ะจริงๆอยู่ในเกณฑ์ประมาณ5นาทีเนี่ย รสชาติกำลังดี ตอนหนึ่งกระทะนะหนึ่งกระทะเราจะใช้เวลาประมาณ5นาที มันจะได้ความกรอบแล้วก็รสชาติที่กำลังโอเค ก็ให้น้ำมันมัน ชุ่มๆมันจะได้ถึงๆนะฮะ ไฟเราจะใช้ไฟกลางนะเอียงไปทาง แรงนิดนึง บางทีไม่ถูกใจใครก็ขออภัยเลย ปูอัดอร่อยอยู่ ตอนนี้เราเริ่มทอดตอน เลข7เดี๋ยวไม่7 7:30อ่ะ7:30เดี๋ยวเราจะเอาตอนเอ้ยไม่8:30เดี๋ยวจะเอาตอนออกตอน9:30เราก็ต้องทอดไปก่อน ระหว่างรอเราควรไปหา ไอ้กระดาษซับมันสำคัญเหมือนกัน เวลาของเราเก็บอย่างเงี้ย แผ่นแรกอะ ทำใจเลยทิ้ง เพราะเราไม่รู้ว่ามันมี หนูหรืออะไรไหมเราใช้แผ่นที่2เห็นอย่างนี้ผมก็แอบสะอาดเหมือนกันนะ ห่วงอนามัย ซับมันไปก่อนเมนูเรา คลีนคลีน เป็นไฟเริ่ม ช่ำๆแล้วนี่ผ่านไปประมาณ2 นาทีกว่า3 นาที ส่วนน้ำมันที่เราใช้ทอดเป็นน้ำมันเก่าผสมน้ำมันใหม่นะฮะ บางบ้านไม่จำเป็นต้องทิ้งน้ำมันตลอดนะเพราะเราใช้แค่ ประมาณ2 รอบอะครับถ้ามีน้ำมันใหม่ก็ใช้น้ำมันใหม่แต่ถ้าเกิด มีอย่างเงี้ย เราก็แยกกากไว้ เก่าใช้ได้เหมือนกัน จะพอเสิร์ฟแล้วเนี่ย อร่อย เนี่ย คือมันจะมุมข้างนอกมันจะกรึบๆนิดนึงอ่ะแล้วข้างในมันจะแบบ เป็น texture ประมาณเนี้ยจะนุ่มๆมันเหมือนตามที่หน้าโรงเรียนเขาชอบทอดขา ขาดอย่างน้ำจิ้มวันนี้เราไม่มีน้ำจิ้ม ถ้าเราไม่มีน้ำจิ้มเราก็หา น้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มไก่น่าจะมีอยู่แถวเนี้ย แต่กินจะหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวค่อยจิ้มกันแหละ ระหว่างรอเฟรนช์ฟราย เราควรมาแกะปูอัดก่อน เพราะแรกดูแล้วเราทอดแค่นั้นไม่พอหรอก วิธีทำอาหารผม ก็ไม่ถูกเสมอไปนะแค่ผมชอบกินแบบไหนผมก็ทำแบบนั้น ไม่เชิงถูกหลักอนามัย มือผมล้างเรียบร้อยนะเมื่อกี้เพิ่งเข้าห้องน้ำมา ล้างมือ ไม่ต้องกลัวว่าแบบ สำคัญนะการล้างมือสำคัญว่าสะอาดไหมวิธีเช็คสะอาดไม่สะอาดเราก็ควรจะแบบ ใช้ดูอ่ะดูพื้นฐานเห็นไหมไม่เลอะแต่ดมกลิ่นดู เราล้างมือแล้วนะฮะก็สะอาดแล้ว ชิ้นแรกๆช่างมันผ่านการทอดแล้วมันก็น่าจะสะอาด ผ่านความร้อนนะฮะ โอเคเฟรนช์ฟรายใกล้ที่ได้ที่แล้ว นี่เวลาที่ผมบอก นิ่งเห็นไหมเสียงกรอบๆแล้วตอนนี้ ครบเวลา ไม่ต้องห่วงเรื่องความมันนะก็มันเป็นพื้นฐานแต่เดี๋ยวเราซับด้วยกระดาษ เราจะทอดเตา2ต่อด้วยปูอัด เดี๋ยวจะเอาเฟรนช์ฟรายก่อนดีใจ
ฮะ
เชฟทรายว่าไงเอาเฟรนช์ฟรายหมดก่อนกันเลย
ทำไมถึงทอดสลับอ่ะ เธอจะกินอ่ะ เธอจะกินอะไร
กินเนี่ยเฟรนช์ฟรายกับปูอัดเนี่ย
อ้าวคน
สามอย่าง ไข่เค็มกุนเชียงผักกาด สามอย่าง
ขอไข่
เพล
อยากเรากินอะไรของ
สามอย่างหมดเลย
เดี๋ยวเรามาชิมเฟรนช์ฟรายที่เราทอดดู
ง่ายดี
เนี่ยดูความกรอบ
ง่ายดี
ไปกัดแต่ไม่ต้องกุนเชียง
กรอบก็ได้
เราดูอีกสัก
แต่ผมยังไม่ทอดแบบโรยเกลือนะครับผมจะทอดแบบปกติ อันนี้เราเริ่มนับตั้งแต่ตอนเลข10เสร็จอีกทีรอบ11ประมาณ5นาทีอ่ะคร่าวๆทอดเป็นไฟ เราปล่อยไป
โย โย ย่าย่า ตื่นแล้วเหรอ อะไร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 โอ้ย ตื่นไหน ย่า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 ลูกย่าย่าย่าตื่นแล้วเหรอ เอ้ย หิวนมเปล่า ย่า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  เด้อย่า อุ้ยหัวร้อนเหมือนกันเลย ย่าย่าย่า ลำปางหนาวไหม หนาวปะลูก หนาวปะ ย่าย่าย่าอึ้งย่าอึ้งลูก เน่ พี่ตุ้ยไปจ้ะ พี่ตุ้ย ตุ้ยอยู่ไหนลูก ดูโทรทัศน์ เลอ ย่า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 อึ้งลูกย่า หัวล้านมาก่อนเลยอะเด้อ เด้อ
น้ำจิ้มไก่เรามีขวดเล็กป่ะไซ
เด้อเด้อ
ฮะ
น้ำจิ้มไก่ขวดเล็ก
มี
เด้อลูกบอก ที่นี่กันฝนกำลังตก
ขวดใหญ่น่าจะบูดหรือเปล่า
เหรอ
ลำปางฝนตกไหม
ไม่บูด
ล้างฝาก่อน
ไม่บูด
ตุ้ย
แล้วก็
ตุ้ย